สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนักร้องสาวชื่อดังหวั่นเป็นโรคซึมเศร้าเคยคิดดิ่งชั้นสี่จะตายไหมเป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวเสียงดีที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงเพลงมาอย่างยาวนานสำหรับลาล่าอาสยามหรือขวัญนภาเรืองศรีโดยเธอนั้นมักจะออกมาเคลื่อนไหวชีวิตตัวเองผ่าน เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ให้แฟนคลับได้ชมหายคิดถึงอยู่บ่อยครั้งแต่ในวันนี้เราจะพาไปทราบกับเรื่องที่หลายคนไม่รู้มาก่อนว่าเธอนั้นหวั่นว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าโดยเธอเผยว่าอีกไม่กี่วันลาล่าจะไปหาหมอจิตแพทย์สืบเนื่องจากข่าวดาราท่านหนึ่งที่เพิ่งจากเราไปเสียชีวิตเพราะโรคซึมเศร้าซึ่งเราเองมีภาวะแบบนั้นเหมือนกันมีโอกาสได้คุยกับคุณหมอเช็คแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นซึมเศร้าอยู่ทำให้ทุกวันนี้เรากลัวลาล่าติ๊กข้อมูลที่เกี่ยวกับความรู้สึกตัวเองเต็มยี่สิบลาล่าได้สิบเจ็ดมีอันเดียวที่ลาล่ายังไปไม่ถึงคือคิดฆ่าตัวตายแต่มันก็มีแวบเข้ามาที่มองไปตรงระเบียงแล้วคิดว่าชั้นสี่จะตายไหมวะมันคิดไปขนาดนั้นแล้วมันต้องปรึกษาคุณหมอแล้วถ้าปล่อยให้มันหนักไปกว่านี้มันจะแย่มันจะดิ่งพอเห็นข่าวเลยยิ่งกระตุ้นเราว่าไม่ได้นะเราจะอยู่ในภาวะแบบนี้ไม่ได้ฉะนั้นอะไรที่เป็นลบลาล่าพยายามเอาออกยัดสิ่งที่มีความสุขใส่เข้าไปแทนเห็นเบื้องหน้าลาล่าดูตลกแต่เบื้องหลังคือไม่ใช่ที่สุดเลยกับสามปีนี้เราอยู่กับความเครียดหนักมากๆแล้วการที่จะดึงตัวเองออกมาจากความทุกข์บางวันก็ข้ามผ่านมันไปได้บางวันก็ข้ามผ่านมันไปไม่ได้มันหนักอยู่ที่เราคิดว่าเป็นซึมเศร้าหลักๆมาจากโควิดสามปีที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำงานอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์โควิดทำให้เราอยู่แต่บ้านชีวิตเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมากๆอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชมครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ